สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุไฟนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีธาตุไฟนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนสิงหาคมนะคะ คนที่เข้ามาใหม่ ยินดีต้อนรับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ช่องนี้คือช่อง Judgement Tarot นะคะ คนที่ติดตามตลอดอยู่แล้วก็วันนี้ก็อยู่กับเมย์เหมือนเดิมนะคะ <laughs> อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปหรือคลิกลิงก์ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูแบบภาพรวม คงไม่ได้เจาะจง คงไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะคะ แนะนำว่าดูดวงส่วนตัวจะดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะมาดูกันเลยว่าความรักของชาวราศีธาตุไฟในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ จะเป็นยังไงนะ โอเค เราจะมาดูพลังงานของชาวราศีธาตุไฟกันก่อน พลังงานภาพรวมของความรักนะคะ ในครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นยังไงเนาะ Angels of Balance นะคะ หมายเลข สี่สิบแปด อ๋อ ไม่ถือไพ่ผิดนะคะ <laughs> ถือไพ่กลับหัว เอาใหม่ Happy Family นะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ All Tie Up หมายเลข สี่สิบแปด หมายเลข สี่ นะคะ แล้วก็หมายเลข ยี่สิบสาม เมย์รู้สึกว่าตอนนี้ชาวราศีธาตุไฟคุณอาจจะต้อง balance นะคะ ชีวิตตัวเองนิดนึง บางคนอาจจะงานเยอะนะคะ หลายๆอย่างต้องจัดการ ทำให้อาจจะไม่มีเวลาให้ครอบครัว ทำให้อาจจะไม่มีเวลาให้คนรักหรือคนที่คุยอยู่ได้ หรือบางคนไม่มีกระทั่งแม้แต่เวลาให้กับตัวเองนะคะ มันขึ้นมาว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง balance ชีวิตตัวเองให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ เดี๋ยวเมย์ขอดูต่อ Deep Knowing นะคะ หมายเลข สี่สิบสาม Oops Loyal Heart หมายเลข สามสิบห้า และใต้สำรับเป็นไพ่ Thinker ขึ้นมาหมายเลข สี่สิบสี่ นะคะ ที่กระเด็นออกไปเมื่อกี้นะ ก็ยังอยากที่จะออกมาอยู่ดีนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เมย์แอบอธิษฐานว่า เออ ถ้ามันใช่ก็ให้มันออกมา นะคะ ก็ออกมาจริงๆ ช่วงนี้คุณอาจจะคิดเยอะคิดมากเป็นพิเศษนะคะ ชาวราศีธาตุไฟ ลึกๆอ่ะ มันขึ้นมาว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าความรักที่คุณมีอยู่อ่ะ เขาจริงใจกับคุณไหม เขาซื่อสัตย์กับคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณมีความคิดเยอะคิดมากอะ ถ้าสมมติไม่ใช่ตัวคุณเองที่ไม่มีเวลา ถ้าเป็นคนที่คุณคุยหรือคู่ของคุณไม่มีเวลา ไพ่อยากจะให้คุณรู้นะคะ แล้วเข้าใจว่าจริงๆอ่ะ คนที่คุณคุยหรือคนที่อยู่กับคุณตอนนี้ ลึกๆคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้มีใคร นะคะ แต่ช่วงนี้คุณจะคิดเยอะคิดมาก เพราะมันเหมือนว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามามีผลกระทบกับความรัก บางคนอาจจะเป็นครอบครัวของคุณด้วย บางคนอาจจะเป็นครอบครัวของเขาด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คนทั้งสองคนจะต้อง balance พลังงาน balance เวลาในเรื่องของความรัก ให้ความรักให้ตัวเอง ให้ครอบครัวนะคะ ให้เพื่อนให้คนรอบข้างอย่างเงี้ย อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะยุ่งนิดนึงนะคะ บางคนถ้า ถ้าคนที่คุณคุยอยู่ไม่ค่อยมีเวลา อาจเขาอาจจะไม่ได้มีใครก็ได้นะ เขาอาจจะยุ่งจริงๆก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ขึ้นมาสองใบพลังงานที่เมย์ได้เนี่ยเมย์รู้สึกว่า ใครจริงใจ จริง จริงใจไม่จริงใจกับคุณน่ะ เซนส์ของคุณรู้อยู่แล้วนะคะ ชาวราศีธาตุไฟ คุณรู้อยู่แล้ว เนาะ อ่ะ มาดูกันว่าพลังงานของคุณหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะคะอ่ะ โดยการใช้ไพ่ทาโร่นะคะ มาดูพลังงานชาวราศีธาตุไฟ ตอนนี้พลังงานคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ โดยการใช้ไพ่ทาโร่ หมายเลขต่างๆที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องอะไรกันระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะ โอเคค่ะ ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุไฟค่ะ โดยการใช้ไพ่ทาโร่ ตอนนี้ชาวราศีธาตุไฟเป็นยังไงบ้าง คิดและรู้สึกยังไงบ้าง ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุไฟค่ะ Page of Wands นะคะ คุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆที่คุณให้เริ่มทำ หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำเข้ามาในชีวิต อ่า บางคนอาจจะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาคุยได้นะคะ ไพ่ Hangman ไพ่ Judgment The Strength ไพ่ Major ข้างหน้าขึ้นทั้งหมดสามใบ Queen of Wands นะคะ พลังงานของชาวราศีธาตุไฟของคุณที่เมย์ได้อะ เมย์รู้สึกว่า มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะแก้ไขปัญหาหรือทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้นะคะ เป็นพลังงานของ Hangman เป็นพลังงานของคนที่ปล่อยให้มันเป็นตามเรื่องของโชคชะตา ให้มันเป็นไปใน ในสิ่งที่มันควรจะเป็นนะคะ ไพ่ Page of Wands ก็คือคุณน่าจะไปโฟกัสกับงานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆที่คุณกำลังเริ่มทำ หรือมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานเข้ามามากกว่า เหมือนความรักอะคุณปล่อยให้มันเป็นไปมากกว่า หลักๆตอนนี้เมย์รู้สึกว่าคุณจะโฟกัสกับความสำเร็จของตัวเองนะคะ ยืนด้วยลำแข้งตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ยืนด้วยลำแข้งตัวเอง แล้วคุณปล่อยให้ความรักอะมันเป็นเรื่องของ เรื่องของเรื่องของโชคชะตาแล้วก็ปล่อยให้มัน เป็นไปแบบที่มันควรจะเป็นนะคะ เหมือนคุณไม่ได้รีบ เหมือนคุณไม่ได้โฟกัส เหมือนคุณเอาเวลาแล้วก็พลังงานนะคะ ไปให้กับหลักๆไม่ว่าน่าจะเรื่องงานมากกว่าเรื่องของตัวเองเป็นหลักนะคะ ขออนุญาตขยายไพ่ Page of Wands ค่ะ คนที่คุณคุยเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ อาจจะเป็นชาวเมษสิงห์ธนูเหมือนกันกับคุณนะคะ ธาตุไฟเหมือนกันกับคุณได้ ไพ่ Wheel of Fortune ถ้าในอดีตที่ผ่านมาคุณ stuck กับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ความสัมพันธ์ไม่พัฒนา เมย์รู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองนะคะ จะรู้สึกเหมือน movement อะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปในพลังงานของคุณ ถ้าเมย์ขอดูสิ มันเป็นเพราะว่าคุณเป็น Hangman ไหม เพราะว่าคุณปล่อยมันไปหรือเปล่า บางสิ่งบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ ขออนุญาตขยายไพ่ Hangman Justice ขยายไพ่ Judgment ค่ะ สองถ้วย ว้าว Oops ไพ่ตัวคุณเองก็เคยอ่า อ่า พลิกหน้าขึ้นมานะคะ ไพ่ Temperance อ่า ใช่ชาวราศีธนูนะ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ เป็นความรู้สึกที่ ขอดูต่อ <laughs> Strength Chariot Queen of Wands ค่ะ หกไม้เท้า โอเค ใต้สำรับเป็นไพ่ Page of Coins ไม่ว่าคุณให้สถานะความรักตอนนี้เป็นเรื่องรองในชีวิต พลังงานของคุณตอนนี้ลึกๆอ่ะ ไม่ว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาอะเป็นคู่ของคุณ คุณก็เลยไม่อยากทำอะไรมาก คุณเลยไม่อยากโฟกัสกับเรื่องความรักมาก คุณปล่อยให้มันเป็นไป คุณ อ่า ไม่รีบในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ เท่าที่เมย์ดูว่าเป็นไพ่ Hangman กับ Justice เหมือนคุณค้างการตัดสินใจไปก่อน เหมือนคุณไม่รีบ อารมณ์เหมือนเอาไว้ก่อนเรื่องของความรักยังไม่อยากตัดสินใจ ยังไม่อยากคิด ถ้าเป็นคู่กันก็ให้มันเป็นคู่กัน ถ้ามันไม่ใช่ คุณก็ยินดีที่จะปล่อยมันไป เอ่อ แต่ลึกๆอะเมย์รู้สึกว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้เป็นคนที่เป็นคู่ของคุณ ลึกๆนะคะ เพราะเป็นไพ่ Deep Knowing เนี่ย คุณรู้อยู่แล้วค่ะ เซนส์คุณบอกอยู่แล้ว ความรู้สึกคุณบอกอยู่แล้วว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ แต่ว่าตอนนี้คุณเอาความรักให้เป็นเรื่องรอง น่าจะถ้าดูจากไพ่ตอนนี้ ถ้าคนอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ พลังงานของคุณว่าความสัมพันธ์คุณไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่แค่คุณไปโฟกัสกับเรื่องงานมากกว่า แล้วคุณให้ความสัมพันธ์ ให้ความสำคัญกับความรักน้อยลงนะ ความสัมพันธ์ไอ้ความสัมพันธ์ของคุณอะในความรักตอนนี้ไม่รู้สึกว่ามันไปเรื่อยๆนะคะ คุณปล่อยให้มันไปเรื่อยๆ คุณไม่รีบ ถามว่าคุณอยากพัฒนาไหม คุณก็อยากพัฒนาแต่คุณไม่รีบ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีธาตุไฟ โอกาสในเรื่องของการงาน การขยับขยายในที่การงาน การพัฒนาธุรกิจตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งเด่นมากๆ แล้วคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานหรือการวางแผนที่คุณคิดอยู่ด้วย เป็นไปได้คุณก็เลยอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานก่อนนะคะ หรือว่าเรื่องการเงินอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ย หรือเป้าหมายในชีวิตตัวเองก่อน มากกว่าที่จะเอาความรักเป็นเรื่องใหญ่นะคะ หรือเป็นเรื่องหลักนะตอนนี้ อารมณ์แบบพลังงานที่เมย์ได้จากคุณนะ คุณสบายๆ คุณปล่อยไปเลยนะคะ <laughs> คราวนี้ดูพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ ต่อไปจะเป็นพลังงานของเขาคนนั้นนะ คนที่คุณคุยอยู่ คนที่คุณดิวอยู่นะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ คุณอาจจะดิวกับชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ ที่เมย์เห็นขึ้นมา พลังงานเนื้อคู่ค่อนข้างสูง ถ้าไม่ดูจากไพ่นะ โอเคค่ะ ขออนุญาตดูพลังงานของเขาคนนั้นว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธาตุไฟคะ เก้าถ้วย Nine of Cups เขาถ้าถามถึงความรู้สึกอะ เขาชอบคุณมาก เขาถูกใจในตัวคุณมาก อู้ว้าว ไพ่ Two of Cups ขึ้นมา ไพ่สองถ้วยของเขา สองถ้วยของคุณ คุณทั้งสองคนรักกัน เขารักคุณมาก เขาพึงพอใจในตัวคุณมาก บางคนเขาคุณเขาอาจจะคิดว่าคุณอะเป็นสิ่งที่เขาตามหามาตลอด เป็นพรที่เขาเคยขอแล้วเขาได้นะคะ Knight of Pentacles เขาอยากจะให้ความสัมพันธ์อะมันพัฒนาไป มันมั่นคงไปแบบเรื่อยๆ เขาไม่รีบนะคะ ไปแบบช้าๆ แต่มั่นคงนะ สี่ถ้วย บางครั้งเขารู้สึกว่าสถานการณ์ตอนนี้บางสิ่งบางอย่างอ่ะ มันไม่ได้ มันไม่ได้ดั่งใจเขาเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าบางคนตอนนี้คุณอาจจะให้เวลาในเรื่องของการงานของตัวเองมากเป็นพิเศษนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าไม่ได้ให้เวลาเขาแบบเต็มที่ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะน้อยใจได้ <laughs> เขาอาจจะไม่พอใจได้นะคะ ไพ่เด็ก อ่า Page of Swords ขึ้นมานะคะ หรือไพ่เด็กถือดาบ เขาเองยังมีการเช็คคุณนะคะ การส่องคุณ เมย์รู้สึกถึงพลังงานของคนที่เป็นคู่กันอยู่นะ ไม่ได้เลิกกัน ไม่ได้มีปัญหา แต่บางคนเป็นครอบครัวอยู่แล้วค่ะ เป็น Happy Families นะคะ เป็นครอบครัวอยู่กันนาน คบกันนานอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ที่ไม่รู้จักใคร เขาเองก็ยังกังวลเรื่องคุณ ก็ยังส่องคุณอยู่ ก็ยังติดตามเรื่องคุณ บางคนเขาอาจจะอายุน้อยกว่า อาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมได้นะคะ กุมตุลเมถุน ขยายไพ่เก้าถ้วยค่ะ <laughs> Page of Wands นะคะ Page of Wands ของเขา Page of Wands ของคุณนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่แบบ อ่า เดียวกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งสองคนอะอยู่บนพื้นฐานของความว่าสบาย คำว่าสบายใจ ไม่ได้รีบในความสัมพันธ์ แต่ลึกๆทั้งสองคนรู้นะคะว่ารักกัน บางคนอาจจะไม่ได้พูดกันเรื่องสถานะด้วยซ้ำ แต่ลึกๆทั้งสองคนรู้ดีนะคะ พฤติกรรมที่แสดงออกถึงกันในแต่ละวันน่ะ มันค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นอะไรกัน ถึงแม้อาจจะไม่ได้มีการพูดเรื่องของสถานะ เขาเองยังอยากที่จะรอดูความสัมพันธ์นี้อยู่ เขาเองไม่อยากรีบค่ะมันมีความอดทนที่ขึ้นมาในฝั่งของเขา เขาอยากที่จะลงทุนลงแรงกับความสัมพันธ์นี้เรื่อยๆ ไม่ได้อยากจะรีบนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ ชาวราศีมังกรนะ หนึ่งถ้วยขึ้นมา ว้าว เป็นพลังงานที่เขารักคุณแบบไม่ได้คาดหวังนะคะ เขารักคุณแบบเขาเองไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทน มันเหมือนมันเป็นความรักที่ความรักจริงๆอยู่ด้วยกันแบบความสบายใจจริงๆ ใต้สำรับเป็นไพ่สามดาบ โอเค ไม่เข้าใจ พลังงานที่เมย์ได้จากคนคนนี้บางครั้งอ่ะ เขาเองก็กังวลนะ เกี่ยวกับการที่คุณเองหายไป นิ่งไปเงียบไปไม่ค่อยให้เวลาเขาเหมือนเดิมนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเขาเองที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเหมือนเดิม สิ่งที่คนคนนี้กลัวก็คือกลัว ตัวเขาเองทำให้คุณเสียใจ แล้วลึกๆเขาเองก็ยังกลัวว่าคุณเองอ่ะจะทำให้เขาเสียใจด้วยนะคะ ไม่มองเห็นว่าเขาน่าจะเป็นคนที่เคยมีบาดแผลกับความรัก แต่ว่าคุณทั้งสองคนอ่ะเจอกันเพื่อรักษาเยียวยาใจกันและกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันรักกันนะ แต่มันเป็นความรักแบบสบายใจ รักแบบเรื่อยๆ คุยแบบเรื่อยๆค่ะ บางคนอาจจะไม่เคยทะเลาะกันเลย ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกันเท่าไหร่ ช่วงเนี้ยอยากจะบอกว่าเขาเองแอบน้อยใจคุณนะ เพราะว่าคุณเองอาจจะไม่ค่อยสนใจเขา หรือว่าคุณเองอาจจะให้เวลาเขาน้อยลง มันเหมือนกับว่าเขาเองไม่ค่อยชอบที่เวลาคุณต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากเกินไปนะคะ หรืออาจจะเป็นเขานะที่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากเกินไปก็ได้ หรืออาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้สึกว่าโอเคพลังงานที่คุณทั้งสองคนมีให้กันอ่ะมันไม่ toxic เลยนะ มันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดี เป็นพลังงานที่ค่อนข้าง healthy มากๆนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆนะคะ ต่างคนต่างเข้าใจกัน อาจจะมีน้อยบ้าง งอนบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่เมย์รู้สึกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ย มันจะเป็นการ support กันและกันในเรื่องของความรู้สึก อาจจะมีน้อยใจบ้างอะไรบ้าง แต่เมย์รู้สึกว่าคุณทั้งสองคนนะก็ปรับกันได้ คุยกันได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่ๆเท่าที่เมย์เห็นนะ ส่วนคนที่ถามว่าถ้าคุณอยากรู้ว่าพัฒจะพัฒนาไหม ความรู้สึกการการแสดงออกพฤติกรรมเขาจะแสดงออกชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีการพูดคุยกันในเรื่องของสถานะ แต่ความรู้สึกที่มีให้กันมันจะชัดเจนขึ้นนะคะ โอเค ต่อไปเราจะมาดูว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุไฟนะคะ โอเค มาดูกันว่าเขาอยาก ถ้าตอนนี้เขาบอกอะไรกับคุณได้อะ เขาอยากจะบอกอะไร คนที่ชาวราศีธาตุไฟดิวอยู่ ถ้าเขาบอกกับชาวราศีธาตุไฟได้ตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรคะ I wish things could be different เขาอยากจะให้สถานการณ์บางสิ่งบางอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปนะ เท่าที่มีดู I replay our conversations over and over บางคนถ้าเขาทำให้คุณเสียใจนะคะ โดยการที่เขาแบบ เอ่อ มีพื้นที่ส่วนตัวมากเกินไปอะ เมย์รู้สึกว่าเขาเองอะน่าจะคิดทบทวนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือพฤติกรรมตัวเอง บางคนเขาน่าจะอ่านข้อความเก่าๆทั้งสองคนระหว่างคุณกับเขาอะที่มีปัญหากันหรือที่ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย แบบอารมณ์เหมือนย้อนแชทอ่านเรื่อยๆอะค่ะ I hid who I really am from you บางคนเขาไม่กล้าเปิดเผยตัวตนจริงๆให้คุณรับรู้นะคะ We need to let each other go เขาบอกว่าตอนนี้เราทั้งสองคนอาจจะต้องปล่อยกันและกันไปก่อน อาจจะปล่อยให้กันและกันไปโฟกัสกับงานกับเงินก่อนก็ได้นะคะ ไหนดูซิ Just being near you is intoxicating นะคะ เขาบอกว่าการอยู่ใกล้ๆคุณอะมันไม่ toxic เลยอะมันมีความสุขมันสบายใจนะคะ น่า น่าจะเป็นแบบ มันเป็นพลังงานที่เมย์รับรู้ได้ระหว่างคุณกับเขาอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันสบายๆนะคะ อืม คุยกันได้เข้าใจกัน อาจจะมีทะเลาะกันบ้าง แต่เมย์รู้สึกว่าภาพรวมหลักๆ พลังงานหลักๆอะก็ยังเป็นพลังงานที่ดีอยู่ในความสัมพันธ์ ไหนดูซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุไฟต่อคะ I mess everything up บางคนถ้าเขาเองพูดอะไรไป ทำอะไรไปนะคะ ทำให้คุณเสียใจนะ ไพ่สามดาบเนี่ย สามดาบกับห้าถ้วยขึ้นมาเนี่ย เขารู้นะคะว่าคนที่ผิดคือเขาอะ บางคนเขาอาจจะพูดอะไรแรงๆกับคุณก็ได้นะคะ อืม แล้วเขายังไม่กล้าที่จะทำอะไรในตอนนี้ บางคนเขาอาจจะรอแบบคุณกับเขากลับมาคุยกันก่อน แต่มันน่าจะเป็นการทะเลาะกันมากกว่านะ ไม่รู้สึกว่ามันเป็นการทะเลาะกันมากกว่า เดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันอะไรเงี้ย I am coming towards you นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาหาคุณนะ Stay เขาไม่อยากให้คุณไปไหน เขาอยากให้คุณอยู่กับเขา เขาอยากให้คุณอยู่ข้างๆเขา I am serious นะคะ เขาบอกเขาจริงจังกับคุณนะ อืม เขาจริงจังกับคุณนะคะ I wish I can do it บางคนเขามีความกลัวในใจ กลัวถูกปฏิเสธ กลัวคุณไม่คุยกับเขา ถ้าเขาเองทำให้คุณเสียใจหรือมีการทะเลาะกันในอดีตที่เกิดขึ้นนะคะ เขาก็อยากคุยกับคุณหรอก แต่ถ้าเป็นเขาอะ บางคนอะเขาอาจจะบอกว่า leave me หรือบางคนเขาอาจจะเคยบอกกับคุณว่า เออไปเถอะ ไปหาคนที่ดีกว่าเขาเถอะ ไปหาคนที่แบบว่า เออดูแลแล้วคุณได้ดีกว่านี้ หรือมีเวลาให้คุณมากกว่านี้นะคะ ก็ได้ อาจจะเป็นสิ่งที่เขาเคยพูดกับคุณนะ โอเค ต่อไปนะคะ มาดูว่าไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุไฟในเรื่องของความรักค่ะ ไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุไฟ ในเรื่องของความรักคะ Flirt extend your high your light-hearted energy to others เหมือนไพ่อยากจะให้คนทั้งสองคนอะลองแบบลองจีบกันใหม่ไหมนะคะ ลองให้ความสัมพันธ์เนี้ย พลังงานมันแบบมันดูกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง Children's นะคะ your love life is being affected by children's นะคะ บางคนอาจจะมีลูกด้วยกันนะคะ บางคนอาจจะมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบ หรือว่าเขาอาจจะมีคนอาจจะมีครอบครัวที่เขาต้องรับผิดชอบ แต่อันเนี้ยเมย์รู้สึกว่าพลังงานที่เมย์ได้จาก flirt กับ children เนี่ย มันเป็นพลังงานของคนที่จะต้องกลับมาทำให้ความรักความสัมพันธ์มันสดชื่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง Express your express your love นะคะ Go ahead and make the roman romantic gesture นะคะ บอกรักกันหน่อยไหม เพิ่มความหวานความสัมพันธ์ ให้ความสัมพันธ์อีกนิดนึงนะคะ Very soon clearly decide what you want so that it come to you now. ใต้สำรับเป็นไพ่ new love new a new person has stirred your romantic feelings บางคนจะเป็นคนเก่าหรือเป็นคนนี้ในเวอร์ชันใหม่นะคะมาเป็นรักใหม่ แต่พลังงานที่เมย์ได้จากไพ่กองนี้เลยอะถ้าก่อนหน้านั้นอะมันเป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่มันเบลอๆ เป็นความสัมพันธ์ที่มันน่าเบื่อนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเมย์รู้สึกว่าเร็วๆนี้พลังงานมันจะเปลี่ยนนะคะ สถานการณ์จะเปลี่ยนเหมือนกลับมารักกันใหม่ กลับมาสดใส กลับมามี passion กับกันใหม่ บางคนอาจจะชวนกันไปท่องเที่ยวนะคะ ชวนกันไปใช้เวลาร่วมกัน บางคนนะคะอาจจะบางคนนะ คุณอาจจะถูกบอกรักได้นะคะ อ่ะโอเค ไพ่ The Whisper of Love อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับชาวราศีธาตุไฟคะ Honest honesty is essential นะคะ Speak with love and truth หมายเลข สามสิบแปด หมายเลข ยี่สิบเก้า นะคะ Forgiveness nothing is gained by holding on to past disappointment ถ้าคุณทั้งสองคนนะคะ มีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ เมย์มองว่าการให้อภัยกันนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะ คุยกันตรงๆนะคะ เปิดใจคุยกันถึงสถานการณ์ถึงปัญหา เมย์ว่าความสัมพันธ์นี้ยังแก้ไขได้ ยังคุยกันได้ ยังกลับมารักกันได้ แล้วอาจจะมีโอกาสจะกลับมารักกันมากกว่าเดิมด้วยนะคะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะสำหรับความรักของชาวราศีธาตุไฟ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย